ป่าฮอยากับเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ ป่าที่ดูธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่ง ใกล้กับเมืองคลูชนาโปกา ในภูมิภาคทรานซิลเวเนีย ประเทศโรมาเนีย ป่าแห่งนี้มีเนื้อที่ประมาณ สาม ตารางกิโลเมตร และได้ชื่อว่าเป็นป่าลึกลับที่เต็มไปด้วยเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ จนถูกขนานนามว่าเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งทรานซิลเวเนีย หรือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งโรมาเนีย ใจกลางของป่าจะมีพื้นที่เป็นวงกลม เห็นได้ชัดจากบนท้องฟ้าซึ่งวงกลมตรงนี้ ไม่มีต้นไม้ใดๆขึ้นอยู่เลย เป็นที่น่าประหลาดใจ โดยไม่มีใครทราบเหตุผล และเมื่อถ่ายภาพด้วยกล้องจับความร้อนจากบนอากาศ ก็เห็นความร้อนที่ชัดเจนจากที่นี่ ผิดกับพื้นที่ป่าโดยรอบ และพื้นที่วงกลมนี้เป็นสถานที่ที่มีรายงานเรื่องลึกลับมากที่สุดในป่า เช่น แสงไฟประหลาดที่มักปรากฏขึ้น หรือพลังงานลึกลับที่ไม่มีใครอธิบายได้ มีพยานหลายคนที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ และเล่าว่าตัวเขาถูกอะไรบางอย่างผลักดันให้กระเด็นไปไกล ราว สองถึงสี่ เมตร ซึ่งชาวบ้านท้องถิ่นที่อาศัยอยู่แถบนี้ ต่างหวาดกลัวและไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่านี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งเล่าว่า ในสมัยที่เธอยังเด็ก มีผู้ชายกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปในป่า ที่สุดก็หายไปก่อนที่ถูกพบว่า ทั้งหมดได้แขวนคอตาย แต่ผู้ที่อาศัยอยู่แถบนี้เชื่อว่า เป็นเพราะถูกอำนาจของผีหรือปีศาจที่สิงอยู่ในป่าบังคับให้พวกเขาทำเช่นนั้น ในช่วงทศวรรษ หกสิบ ศาสตราจารย์อเล็กซานดรูซิฟ นักวิชาการด้านชีววิทยา ได้ลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ โดยได้ศึกษาถึงปรากฏการณ์แสงและพลังแม่เหล็กที่เกิดขึ้นที่นี่ โดยได้หลักฐานเป็นภาพถ่ายจำนวนมาก โดยเชื่อว่าอาจเชื่อมโยงกับ ยู เอฟ โอ หรือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก และได้รับความสนใจและศึกษามากขึ้น ในช่วงทศวรรษที่ เจ็ดสิบ แต่หลังจากซิปเสียชีวิตไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หลักฐานทั้งหมดก็หายไปด้วย และป่าแห่งนี้ก็ยังคงเป็นสถานที่ลึกลับตราบจนทุกวันนี้